สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crazy 777 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเว็บของ LSM 99 ตอนนี้เรามีเงินทุนอยู่ 500 บาทนะครับ เราจะเข้ามาในโหมดของเกมยิงปลาด้านขวาบนนะครับ ใต้คำว่ากระเป๋าเงินนะฮะ เข้ามาแล้วจะพบกับช่องให้เลือกมากมายนะครับ ให้เราเลือก Space Gaming นะฮะที่อยู่ในโหมดเกมยิงปลาด้านล่างอันแรกได้เลยครับผม เรากดเข้ามาแล้วครับ เราจะเห็นเงินฝากเข้าเกมเรามีอยู่ 500 บาทเป็นเงินทุนนะครับ เราจะแลกเป็นเครดิตได้มา 5,000 เครดิตนะครับ เราจะเลือก Fishing God ด้านล่าง มาถึงจะมีให้เลือก 3 ระดับนะครับ Junior Expert และ God Light เราเลือกเป็น Junior 1ถึง100 พอนะครับ มาถึงเจอมังกรเล็กก่อนเลยนะ นี่ถ้าเรามาแทรกเขาแบบนี้เราต้องตาดีหน่อยนะ
You can become a king now.
เพราะมันมาถึงมันเอาเลย ได้มาแล้ว250 เมื่อกี้นะ มีไหมเนี่ย ไม่มีเลยนะเพิ่มเป็นเม็ดละ 5 บาทนะครับผม รอมังกรใหญ่นะรอมังกรทองไม่มา เคลียร์หน้ากระดานละ ปลา3ตัวนี้ยิงได้เลยนะ ถ้าได้นี่ได้ประมาณ200กว่าบาทเลยนะ ได้ไหมเนี่ย ตัวกลางไปแล้ว ตัวนี้ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ไม่มีใครต่อยนะ เราจะเน้นต่อเข้าไป ไม่มีใครยิงเลยนะ ดูดิ ไม่มีจริงๆได้ไหมได้ไหม ไม่มีเขาก็อาศัยตอดเราเหมือนกันนะเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ขอเถอะได้แล้วนะ225ตัวสุดท้ายได้ไหม ขอเถอะได้แล้ว350นะ คุ้ม ไป คุ้มนะ แต่เงินเราก็จะอยู่แค่นี้นะ <laughs> ไม่รู้คุ้มจริงหรือเปล่า แต่ก็คุ้มแหละ จาก 5,000 อ่ะ อันนี้ 5,300 ละ เคลียร์กระดานใหม่ละ มาแล้วครับ ปักเป้ายิงได้นะ มีราคานะ ปักเป้า เรื่องนี้ต่อเล่นๆได้นะ ยิงหนุกๆ เน้นต่อเขาเอา สีทองนี่ไม่เคยได้เลยนะ ปลาทองเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ป้อมปืน ป้อมปืนขอหน่อย ได้เว้ย ปืนฟรีเว้ย แต่เป็นเม็ดละบาทฟรีนะ ฟรีเม็ดละบาท โอ้โห มังกรมาจังหวะได้ปืน จะแตกก่อนไหมเนี่ย ดีนะไม่มีใครยิงเท่าไหร่ มาแล้วมังกร เอาละเว้ย รัวแล้วเว้ย ขอเถอะ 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 ได้ไหม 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 ได้ไหมเนี่ย ขอเนี่ย ขอเนี่ย ขอ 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 ได้ไหม ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ โห อึดแท้ หมดแล้วปืน จะโดนไหมเนี่ย ปืนกระบอกนั้นเราจะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะ มังกรเล็กมานะ ยิงไปเลยนะ
Congratulations!
เม็ดละบาท เม็ดละ5 บาท
You can become a king now.
ได้เรื่อยๆนะ แต่บางทีก็ไม่ได้เลยนะ
You are rich.
<laughs> เอาละ ได้ละ ได้ละ ขอ หน่อย
All the wealth of the ocean belongs to you.
75 ขออีกนะ เม็ดละ10เลยนะ
Congratulations!
100 ขออีกหน่อยนะ ได้ไหม ให้ไหมเนี่ย ขอหน่อยสิ
You are rich.
60 ไม่ค่อยคุ้มนะ เม็ดละ5พอ เม็ดละ10นี่ผมว่าไม่ค่อยคุ้มละ ได้ไหมเนี่ย ป้อมปืนเนี่ย ต่อ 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 ต่อเนี่ย ขอหน่อย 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 ต่อ ต่อ ไม่ได้เว้ย ตัวบนได้ โอ้ย มังกรมา เอา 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 เปลี่ยนเม็ดละ5เลย ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ขอหน่อย
Fortunes favor the lucky one.
500 คุ้มแล้ว มีอีกไหมเนี่ย ขออีกสักตัว ไม่มีอะไรเลยถุงเงินมาถุงเงินแล้วกัน โอ้ยป้อมก็มาเว้ย เราเน้นไปถุงเงินก่อนไม่ได้
Golden fortune bag.
อันนี้แล้วกัน เผื่อโชคโอ้โห
And prosperity belongs to you.
25ไม่บวกนะอันนี้ลบแล้วไม่คุ้มแล้ว ป้อมไม่ทันนะไปแล้ว มีอีกไหมพวกนี้เราจะไม่เน้นนะพวกนี้ ยิงตอดได้นะแต่ไม่คุ้มนะ มาแล้วมังกร ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยขอได้แตกสิแตกสิ ไม่แตกเว้ยโคตรอึด มาอีกสักทีมาแล้วเว้ย5เลยได้ไหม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  ได้ไหมเนี่ย 300
Dragon King Treasure. Fortunes favor you, lucky one.
คุ้มไป ป้อมได้ไหมเนี่ยป้อมไม่ได้ถุงก็ไม่ได้อันนี้ผมเน้นต่อนะสลับยิงไปเรื่อยเผื่อได้นะครับ บางทีนึกจะแตกก็แตกไปเลยนะถุงเนี่ยได้ไหมเนี่ยถุงเนี่ย ถุงไม่ได้เหรอ
You can become a king now.
ถุงไม่ได้ เว้ย เอามังกรเล็กแล้วกันถุงแตกเฉยได้ถุงด้วย
Golden fortune bag.
เว้ย 5 นะ
Enjoy this bag of gold from the god of prosperity.
5นะ นี่เรายิงเม็ดละบาทไงอัตราได้เราเลยน้อยอันนี้ใส่5ไปเลย มังกร 400นะหุ้ยมังกร
Fortunes favor you, lucky one.
แตกกับเราเยอะมากนะ ถือว่าเราได้มังกรเยอะ มากนะเนี่ย
All the wealth of the ocean belongs to you.
100 หนึ่งว่ะ ได้อีกไหมเนี่ยมังกรเล็ก
You are rich.
125ว่ะ ได้ว่ะ ขออีกดิ ขออีกหน่อย ไม่ทันละไปแล้ว มีอีกไหมเนี่ย อันนี้เหมือนจะเคลียร์แล้วนะ เริ่มไม่มีอะไรเพราะออกมาเยอะมากแล้ว รอลุ้นนะรอลุ้น ว่าจะมีอีกไหม นะเคลียร์จริงๆแล้ว ไม่มีนะต้องรอรอบหน้า เล่นแบบนี้ต้องใจเย็นๆนะ ต้องใช้เวลานะเกมยิงปลาไม่ใช่เกมที่ปุ๊บปั๊บแล้วคุณจะได้เลยนะ ต้องอยู่ที่จังหวะดวง เวลา ต่อนะพวกนี้ปลาดิวปลาสร้อยนะ9 บาทใช้เม็ดละบาทต่อนะเรื่อยๆยิงเล่นนะเคลียร์มันหมดไป หรือจะปล่อยเฉยๆก็ได้นะเดี๋ยวมันก็ว่ายไป จนหมดนั่นแหละ อย่างดีนะข้างบนเขายิงไปเรื่อยๆนะ โอ้โหเขาได้เยอะเว้ย27 บาท เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย หมดละ แล้วเดี๋ยวเราจะรอมังกรนะมังกรเล็กถุงเงินแล้วก็ป้อมเราจะเน้นไปที่ ป้อมแล้วก็มังกรนะ ถ้าเป็นไปได้นะอยากได้ป้อมเขาจะได้เงินฟรีในอัตราที่เรายิงเข้าไปนะถ้าได้เม็ดละบาทแล้วก็จะได้ฟรีเม็ดละบาท นี่นะได้แล้วเนี่ยนะผมยิงเม็ดละบาทผมจะได้ฟรีเม็ดละบาทกี่เม็ดเนี่ยต้องรอดู60 ถึง 100นะ 80ว่ะ เนี่ย
Fortunes favor you, lucky.
มังกรได้อีกแล้วนะแตกอีกแล้วนะมังกรเนี่ยแต่เราได้แค่100เดียวนะเพราะว่าเรายิงแค่บาทเดียวนะมันเลยไม่แพง เสียดายนะถ้าเป็น5บาทน่าจะได้เยอะ แต่ไม่เป็นไรรอต่อไป ถุงเงินได้ไหม ถุงเงินคลิกไม่ติดไว้มันเป็นมืดๆ ไม่เข้าใจเหมือนกันคลิกไม่ได้เนี่ย จิ้มไม่โดนป้อมได้ไหมเนี่ยถ้าได้ได้ฟรีเลยได้นะได้ มัน 100กว่าเม็ด
All the wealth of the ocean belongs to you.
นี่ เลยรัวเลยมังกรเล็ก แต่ก็ยังเป็นเม็ดละบาทอยู่
Become a king now.
แต่น่าเสียดายนะถ้าได้เยอะขนาดนี้อุ้ยมังกรมาได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยขอยิงฟรีไปเลย60นัด50นัดเนี่ยขอ ได้ไหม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  ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยขอซี่แตกซี่ไม่แตกไม่แตกไม่แตกจริงมังกรเล็กแล้วกันอุ้ยมาอีกแล้วโอ้มังกรมา motion หมดพอดี emotion มันช้ามากนะ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยเม็ดละ5เลย ได้ไหมเนี่ยขอซี่ขอซี่มังกร มังกร ขอหน่อยขอหน่อยไม่แตกโคตรอึดนะ ตอดป้อมก่อน ป้อมนี้โดนยิงมาเยอะนะแต่ไม่แตกสักที ได้ไหมเนี่ยทั้งถุงทั้งป้อม ถุงก็ไม่ได้ป้อมล่ะป้อมก็ไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย ตังเหลือ 4,000 แล้ว แต่ยังวนๆอยู่นะ 4,800 5,000 วนๆอยู่ เรารอโบนัสใหญ่ของเรานะ ถ้ายิงมังกรแตกฟุกนะถ้าฟุกนะได้ 4,000 กว่าเลยนะ ไม่มีอะไรออกมาเลยนะ ที่เป็น option ดีๆหน่อยไม่มีเลยมีแต่ปลาซิวปลาสร้อยนะนี่ผมไม่ยิงเลยนะผมไม่รู้จะยิงอะไรนะ พวกนี้เขายิงกันเละเลยนะเฮียๆทั้งหลาย เอาละหมดละ พวกนี้เคลียร์ยิงเล่นยิงตอดไปเรื่อยๆนะ เพลินๆนะฮะ เหมือนพักเบรก ยิงเล่นยิงตอดไป หมดยังเนี่ย เยอะแท้ นี่นะถ้ายิงขอบนี่ลูกกระเด้งนะ นี่นะเราเน้นตอดไปเรื่อยๆนะเห็นไหมที่เขายิงมาเราไปยิงตอดกับเขาได้นะครับ บางทียิงเม็ดเดียวแตกก็มีนะฟุกนะ เราแจมเราแจมไปเรื่อยๆ <laughs> เราจะอาศัยตอดแล้วเราก็จะได้นะครับ มาละชุดใหม่ มีไหมเนี่ยจะมีไหมเนี่ย มาแล้วป้อมปืนทางซ้าย เขาต่อแล้วเขาเริ่มต่อแล้วผมจะมึนก่อนนะมึนไปก่อน อุ้ยมังกรมา เอามังกรด้วยกันเม็ดละ5ไปเลยป่ะ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยนะมังกรจ๋ามังกรจ๋ามังกรมังกรแตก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 ได้ไหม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 ได้ถุงเงิน
Fortune.
โอ้โหแม่งมือไปโดนโอ้ยได้1,000เลยนะ คุ้มว่ะ
To you now.
ถือว่าโชคดีนะดีแล้วแหละที่โดนมังกรนะโอ้ 5,000 จ้าไม่ถึงนี่หว่า 4,400 อย่างเยอะ เป็นไงอะผมบอกแล้ว อย่างคุ้มอ่ะยิงเม็ดละ5ก็พอนะ ไม่ต้องถึง10ได้อีกไหมเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ย ได้ไหมเนี่ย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 ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยโลภโลภโลภไม่ได้ว่ะ โอ้โหเมื่อกี้เหมือนแจ็คพอตแตกนะ 4,400 อย่างคุ้ม ได้อีกไหมเนี่ยมังกรเนี่ยขอหน่อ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 ยได้ว่ะ 600แม่งเยอะจริง
Fortunes favor you, lucky one.
ได้เยอะจริงเกือบหมื่นนี้เราถอนได้เลยเนี่ยตอนนี้เราถอยได้นะถอยได้ถอยเลยนะถ้าใครคิดว่าพอคือพอนะ ดวงเรานี่ถือว่าโอเคแล้ววันนี้ นะครับผม ได้อีกไหมมังกรอ่ะ ฮะมาอีกไหมเนี่ย โลภโลภ โลภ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 ขอหน่อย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 โลภโลภเมละ5ขอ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 หน่อยจ้ามังกร มังกรโอ้โหไม่ได้จริงไว้ถุงเงินน่ะถุงเงินได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้ มังกรเล็กล่ะ นี่ผมใช้เม็ดละบาทต่อ แล้วเนี่ย
All the wealth of the ocean belongs to you.
เม็ดละ 5ยิงไม่ออกเลยเมื่อกี้ ได้มา25เมื่อกี้ ได้ไหมเนี่ย ดูดิไม่ได้เลยเห็นไหมได้ละ
Congratulations!
ได้ทีนิดทีหน่อยนะ
All the wealth of the ocean belongs to you.
ออกว่ะออกรัวๆว่ะเม็ดละบาท เม็ดละ5
You can become a king now.
อุ้ย 100 200ว่ะ ได้แล้วนะเนี่ย ตอนนี้ ถือว่า ได้แล้วโอ้ย 250 ถือว่าคุ้มแล้วนะตอนเนี้ย
All the wealth of the ocean belongs to you.
ถอนได้ถอน นะถอยได้ถอยนะเลิกได้เลิกนะอย่าโลภนะ
You are rich.
ความโลภไม่ทำให้ใครเจริญนะ <laughs> อุ้ยได้อีกเว้ย
You can become a king now.
ไปแล้วยังได้อีก งั้นผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันวันนี้ผมถือว่าโอเคละสำหรับผมนะผมได้มาแล้วนะบวกมาเกือบหมื่นนะจาก500อ่ะ ได้เป็นหมื่นเครดิตนะถือว่าโอเคแล้วครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกด LIKE กดติดตามได้ที่ช่อง Crazy 77 แชร์เทคนิคการเล่นเกมต่างๆในตอนต่อๆไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ